บ้าน เรียกกระท่อมก็ได้ บ้านก็ได้ พี่สาวเขาเอาปีกไม้ที่กฐินเทพาที่ตัดไปแล้วนี่แหละ มาทำเป็นชั้น ทำรอบ มีห้องน้ำ มีห้องข้างบนเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ ไว้พักตอนเหนื่อย มีระบบน้ำใช้ ใกล้ๆก็มีระบบซับเมอร์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อดึงน้ำบาดาลขึ้นมาใช้กับสวน แปลงสวนป่าที่พี่สาวทำเนี่ย มีอยู่สองแปลงสามแปลง 15 ไร่ 13 ไร่ และอีก 7 ไร่ ปลูกต้นไม้ยืนต้นอย่างเดียว ไม่ทำแล้วข้าวโพดกับมันสำปะหลัง นู่นต้นพะยูงครับ ไม้พะยูงก็มีแจมอยู่ เยอะเหมือนกัน ระบบโซลาร์เซลล์ มีป้ายโครงการสนับสนุน โครงการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตร มีงบประมาณปี 61 ภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน บ้านสุขสมบูรณ์หมู่ที่ 1 ตำบลโนนสุขสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา โครงการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร แต่ผมงงนะบ้านสุขสมบูรณ์ แต่ที่นี่คือบ้านโนนสมบูรณ์ น่าจะเป็นโครงการของบ้านสุขสมบูรณ์